เรื่องราวของการ ป้องกันการทุจริตเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาประกาศเจตนารมณ์ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลพร้อมพิจารณาแนวทางนะคะในการที่จะประเมินคุณธรรมและก็ความโปร่งใสประจำปี 2565 ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้นำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนแล้วก็ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสุโขทัยนะคะ ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตว่าจะไม่ประพฤติตนปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่กระทำการทุจริตถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะจากปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยจิตอาสาพร้อมทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลพร้อมกับรณรงค์ประชาสัมพันธ์ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตเพื่อให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมกันแก้ไขปัญหาการทุจริตให้น้อยลงนะคะแล้วก็อยากให้มันหมดสิ้นไปจากประเทศไทยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากนี้เนี่ยทางเนี้ยค่ะยังได้จัดประชุมคณะอนุกรรมการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยค่ะพิจารณาแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะโดยให้มีความถูกต้องครบถ้วนตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการนะคะและกรอบระยะเวลาดำเนินการที่กำหนดเนี่ยทั้งนี้เพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะทางด้านของหน่วยงานของเราเองนะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นะคะก็ได้มีการรณรงค์เรื่องของการต่อต้านการทุจริตด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โดยที่ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นะคะได้มีมติให้ ได้มีคำสั่งให้ ข้าราชการที่อยู่ภายใต้ในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต
ค่ะ
4 เนี่ยนะใส่เสื้อสีขาวเพื่อที่จะต่อืต้านทุจริตรณรงค์ต่อต้านทุจริตทุกวันพฤหัสบดีนี่
อ ม ค่ะ อ๋อก็คือวันนี้นี่เองที่ใส่เสื้อสีขาวนะคะ
ใช่แล้ว นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำไมจะเห็นพวกเราใส่เสื้อสีขาวกันในวันพฤหัสนะคะ
ค่ะ อืม